สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่อยากเริ่มทำธุรกิจเนี่ยคงมีแนวคิดที่ว่าถ้าเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุน้อย ๆ คงมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่า แต่คำสอนนี้กลับใช้ไม่ได้กับชายสูงวัยที่อายุ 65 ปี ที่มักใส่สูทสีขาว ผูกโบสีดำ และมีหนวดเขาใช่ค่ะ ฟองกำลังพูดถึงผู้พันแซนเดอร์ส นักสร้างไก่ทอดชื่อดังในตำนานอย่าง KFC Kentucky Fried Chicken แล้ววันนี้นะคะมีเรื่องจะฟรองเนี่ยฟรองจะขออาสาพาทุกคนมาถอดบทเรียนความสำเร็จและ 5 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ KFC ค่ะ มีเรื่องจะฟรอง 1. ผู้พันแซนเดอร์ส ชายที่ต่อสู้มาทั้งชีวิต
ฮาเลน เดวิด เซนเดอร์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อผู้พันแซนเดอร์ส ชายผู้ก่อตั้งเชนร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดไก่ทอดชื่อดังเกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน 1890 ณ รัฐอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา และด้วยฐานะทางครอบครัวที่ลำบากทำให้เขาต้องทำงานหนักมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่างทาสีรถม้า ทหารรับจ้าง คนขายประกัน ผู้ควบคุมขบวนรถไฟ กรรมกรก่อสร้าง และอื่นๆอีกมากมาย
หากใครเจอสถานการณ์อย่างนี้คงเชื่อค่ะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงจะหมดกำลังใจที่จะสู้ต่อแน่นอน แต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่ได้ไปอยู่ในความคิดของผู้ชายคนนี้ค่ะ เพราะสุดท้ายเขาเนี่ยกลับมองว่าสิ่งเหล่านี้เองนั่นแหละ ที่ทำให้เขาแข็งแกร่งและเรียนรู้จากการทำงานหนัก จนสุดท้ายเขาสามารถซื้อปั๊มน้ำมัน และคิดค้นสูตรไก่ทอดปรุงพิเศษ ที่มีเครื่องเทศสมุนไพรกว่า 11 ชนิดได้สำเร็จค่ะ 2. โดนปฏิเสธมาถึง 1,009 ครั้ง แต่สุดท้ายประสบความสำเร็จในครั้งที่ 1,010 เพราะว่าเส้นทางธุรกิจเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ความสำเร็จก็ไม่ได้มาในชั่วข้ามคืน แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าในที่สุดเนี่ยความพยายามก็ไม่เคยทรยศใครค่ะ เพราะในตอนที่ผู้พันเนี่ยต้องการจะขยาย KFC ในแบบแฟรนไชส์เขาได้ถูกปฏิเสธมาถึง 1,009 ครั้ง แต่สุดท้ายประสบความสำเร็จในครั้งที่ 1,010 ค่ะ และครั้งนั้นเองนี่แหละค่ะที่ทำให้ผู้พันเนี่ยขยายแฟรนไชส์ KFC ได้สำเร็จ และก่อสร้างร้าน KFC ได้ในปี 1952 ในรัฐยูทาห์ค่ะ
และสามารถขยายสาขาได้อย่างรวดเร็ว 600 สาขาทั้งในสหรัฐและในต่างประเทศ ในอีกเวลา 12 ปีต่อมา หรือในปี 1964 และหลังจากนั้นเขาได้ขายกิจการให้แก่ 2 นักธุรกิจเป็นจำนวนเงิน 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
3. ผู้พันแซนเดอร์ส ภาพจำของ KFC ตัวอย่างการสร้างตัวตนที่โลกต้องจดจำ
หลายๆ คนคงจะจำ KFC ด้วยเมนูไก่ทอดสุดกรอบ เนื้อนุ่มที่แสนอร่อย เพื่อนหิวในเวลาเราเร่งรีบ หรือเพื่อนยามดึกของใครหลายๆ คน แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเหมือนภาพจำของแบรนด์ นั่นก็คือชื่อของผู้พันแซนเดอร์ส จนใครต่อใครเนี่ยอาจจะคิดว่าอาชีพของเขาก่อนหน้า คงต้องรับราชการเป็นทหารแน่ๆ แต่รู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วตำแหน่งผู้พันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เขาเข้าร่วมกองทัพ แต่เป็นตำแหน่งที่รัฐบาลสหรัฐมอบให้แก่เศรษฐีร้านอาหาร ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ จากการเฉลิมฉลองเกียรติสูงสุดของรัฐเคนตักกี้เมื่อปี 1950
หลังจากนั้นนะคะที่เขาได้สร้างภาพจำได้สร้างเอกลักษณ์และเป็นมาสคอตให้กับแบรนด์ KFC เนี่ยโดยเขามีการวาง character ที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ โดยการเป็นชายสูงวัยที่มักจะมาใส่สูทขาว มีหนวด แล้วก็มีโบสีดำซึ่งก็เป็นภาพนี้นี่เองค่ะ ซึ่งทุกคนเชื่อไหมคะว่าตัวตนของเขาเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้เขารายปีได้เลยค่ะ โดยภายหลังหลังจากที่เขาเนี่ยได้สร้างตัวตนและกลายเป็น iconic ของ KFC เนี่ยทุกคนเชื่อไหมคะว่าเขาเนี่ยสามารถเรียกเงินได้ถึง 250,000 เหรียญสหรัฐต่อปี หรือราวประมาณ 1,500,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะทำให้ทุกครั้งนะคะที่ KFC เนี่ยมีการประชาสัมพันธ์ เขาจะทำหน้าที่เหมือนโฆษกและปรากฏตัวอยู่บนสื่อตลอดค่ะ 4. ออกเมนูท้องถิ่นเพื่อมัดใจผู้บริโภคทุกกลุ่มในทุกประเทศ หากเราเคยได้ลอง KFC สาขาอื่นๆในต่างประเทศนะคะ เราจะพบว่า KFC เนี่ยมีเมนูที่หลากหลายมาก และแต่ละประเทศเนี่ยก็มีเมนูที่แตกต่างกันออกไป เช่นในประเทศไทยของเรานะคะ ว้าว น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเราก็จะมีเมนูวิงแซบข้าวยำไก่แซบแล้วก็ข้าวแกงเขียวหวาน ซึ่งฟองเชื่อเลยค่ะว่าชาวต่างชาติหรือชาวไทยหลาย ๆ คนเนี่ยนี่คือเมนูที่ต้องกินแน่นอนใน KFC ประเทศไทยค่ะ แซ่บ
ประเทศเกาหลีใต้ได้ออกไก่กรอบตามสไตล์ KFC แต่ได้มีการเสิร์ฟพร้อมกับเบียร์สดนุ่มๆ เพื่อมัดใจชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการดื่มหนักที่สุดของโลก ประเทศจีน KFC ในประเทศจีนเนี่ยจะมีการเสิร์ฟซุปไก่ร้อนๆฟรีเพราะผู้บริโภคชาวจีนนิยมทานของร้อน และต้องมีซุปทานระหว่างมื้อ และยังมีการปรับรสชาติไก่ทอดอย่างต่อเนื่อง และมีการเพิ่มผักสดอย่างแตงกวาหั่นบาง หัวหอม และซอสเป็ด เพื่อมัดใจผู้บริโภคชาวจีนอีกด้วย
5. KFC ขึ้นแท่น Quick Service Restaurant เบอร์1ของไทย
สิ่งที่น่าสนใจก็คือในตลาด chain ร้านอาหารบริการด่วนในประเทศไทยเนี่ยประกอบด้วย 3 segment หลักๆ นั่นก็คือไก่ทอด เบอร์เกอร์ และพิซซ่า มูลค่ารวมมากกว่า 45,000 ล้านบาทต่อปี และหากเจาะลึกมาที่ segment ที่ใหญ่ที่สุดในไทยเนี่ยจะพบว่าตลาดไก่ทอดเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด และมีมูลค่าสูงถึง 25,000 ล้านบาทต่อปี และ KFC สามารถครองส่วนแบ่งในตลาดได้ถึง 90% ภายใต้บริษัท Yum Restaurant International ประเทศไทยจำกัด ครองตลาดด้วยจำนวนมากกว่า 1,100 สาขา นับเป็นอันดับ 7 ของโลก โดยสาขาทั้งหมดอยู่ภายใต้การบริหารของ 3 แฟรนไชส์ partner หลักๆ นั่นก็คือบริษัท The QSR of Asia มีจำนวนถึง 473 สาขา บริษัท Central Restaurant Group จำกัดมีสาขา 338 สาขา และบริษัท Restaurant Development มีสาขา 89 สาขา และเชื่อว่าหลาย ๆ คนรู้ต้องตกใจอย่างแน่นอนว่า KFC ในไทยเนี่ยเปิดดำเนินการในปีนี้เป็นปีที่ 40 แล้ว ถ้าหากเปรียบเทียบ KFC เป็นมนุษย์เนี่ยก็คงเป็นวัยกลางคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ความคิดสร้างสรรค์ ความสนุก ที่ทำให้คนไทยได้รับรู้มาตลอด 4 ทศวรรษ
ปัจจุบันนะคะ KFC เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือยัมแบรนด์ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทร้านอาหารชื่อดังของโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Taco Bell Pizza Hut และ McDonald's ปัจจุบัน KFC มีสาขามากถึง 29,000 สาขาใน 147 ประเทศทั่วโลก ประเทศที่มี KFC มากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือประเทศจีนค่ะ มีสาขามากถึง 7,166 สาขา ตามมาด้วยสหรัฐที่มีสาขามากถึง 3,943 สาขา โดยทุกแฟรนไชส์ของ KFC นะคะ เกือบ 29,000 สาขาทั่วโลกเนี่ยได้ยึดอุดมการณ์สูงสุดของผู้พันแซนเดอร์ 3 ข้อด้วยกันในการขับเคลื่อนองค์กร ข้อแรกเลยเนี่ยนั่นก็คือคุณภาพของอาหาร ข้อ 2 ก็คือความสะอาดของอาหารและร้านค้า และข้อสุดท้ายก็คือการบริการที่ดี และฟองเชื่อนะคะว่าใครหลายคนเนี่ยที่ได้รู้จักประวัติของร้าน KFC และประวัติของผู้ก่อตั้ง KFC เนี่ยจะทำให้ใครหลาย ๆ คนได้รับบทเรียนทั้งแนวคิดของการใช้ชีวิต และบทเรียนทางธุรกิจ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครเคยไม่ล้มเหลว แต่ความพยายามและความอดทนเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้เราก้าวสู่ความสำเร็จ เหมือนกับสิ่งที่ผู้พันแซนเดอร์สเคยกล่าวไว้ว่า ทุกความล้มเหลวคือบันไดก้าวสู่ความสำเร็จ